ในหัวใจของคนไทยทุกวันนี้คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยเราต่างตระหนักกันว่า พระราชกรณียกิจกว่า 6 ทศวรรษที่ผ่านมา โครงการพระราชดำริกว่า 4,000 โครงการ จะเป็นการอนุรักษ์พัฒนาทรัพยากรธรรมชาติ โดยกว่าครึ่งหนึ่งนั้นจะเป็นการพัฒนาแหล่งน้ำที่มีการพัฒนาอย่างยั่งยืน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน พระองค์ทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนที่จะเกิดขึ้น หากเมื่อไม่มีน้ำหรือมีแต่ไม่พอเพียงทั้งการอุปโภคบริโภคและการเกษตร สิ่งสำคัญซึ่งพระองค์ทรงเน้นคือ การบริหารจัดการน้ำและความยั่งยืน
เราจะพยายามที่จะมุ่งมั่นที่จะหาระบบในการบริหารจัดการน้ำที่เหมาะสมนะคะแล้วก็โดยการน้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็การเข้าใจถึงธรรมชาติของน้ำในเรื่องของการระบายน้ำแล้วก็การบริหารจัดการน้ำให้เกิดเอกภาพต่อไปนะคะ
ราษฎร์ร่วมรัฐร่วมจัดการทรัพยากรน้ำ กรมทรัพยากรน้ำ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม